สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิชุดา อุปนันท์ เรียนที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ คณะนิเทศศาสตร์มีหลักสูตรเปิดสอนทั้งหมด หก กลุ่มวิชาชีพ หนึ่ง กลุ่มวิชาชีพด้านวิทยุและโทรทัศน์ สอง กลุ่มวิชาชีพด้านการออกแบบนิเทศศิลป์ สาม กลุ่มวิชาชีพด้านโฆษณาและสื่อสารการตลาด สี่ กลุ่มวิชาชีพด้านการประชาสัมพันธ์ ห้า กลุ่มวิชาชีพด้านศิลปะการแสดง และ หก กลุ่มวิชาชีพด้านสื่อมัลติมีเดียและสื่อใหม่ นี่ก็เป็นทั้งหมด หก กลุ่มวิชาชีพของคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ